หลายบ่อนแบบแบบๆ
อ๋อบ่อทางพู้นมันเป็นโตแล้วเนาะ
บ่อึดหญ้าแล้วงัวกินลงไป
อันนี้กำลังลง
มาน้ำไว้ซื่อ
เดี๋ยวมันดิ้นอยู่นั่น
มันลงดอกบ่เห็นห้อยจับเนาะ
โตเป็นโตแบบนี้คือโตแบบนี้มาเลยน่ะ เป็นแบบนี้
โอ้ย
ตกใจ
ก็เอากบให้มันเอาใส่กันให้มันไข่แหม
ก็เอาไข่ เมื่อวานมันก็เป็นลูกฮวก
ไอ้ก้อยเป็นที่เตะกบ
อย่าว่าไผบ่รู้จักฮวกเด้อว่ะ
มือวานพาอีแหมบมาเบิ่งอยู่
ปลาบักอย่างหลายเลยเนาะ
เอาท้ายทะเบีย
ตะกร้าเฮาแหม
เหมือนปลาลูกคอกแหม
ไม่หัวขายอยู่นี่ ก็เดียวอีเยลินมานำหน่อย
อันนี้ประมาณจักมื้อนี่แพม
มันตายเลยดินี่
อันนี้ประมาณจักมื้อวะสี่ห้ามื้อนี่วะ
เออมันตายหลายตัวอยู่เลย
คือสิใหญ่ไวแท้
มันคาบกันดีที่ไหนนี่
อาหาร อาหารนี่เอาหยังอาหารมัน
หัวอาหารเม็ดเหรอ
นี่เดเม็ดหัวอาหารลอยติ่ม
เอา เอามา
อาหารปลานี่นะ
หัวอาหารกบ เอามาบดผสมกับไข่
สองสามหมื่น
อ๋อ อาหารกบผสมกับไข่
โอ้ยเป้าสั่นว่ะ
อ๋อ นี่นี่พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
ทายเอาพอพันน่ะ
เป็นตาย้านแท้วะ <chuckles> นั่งอุดปุดอะปลาเด้อ นี่เป็นพ่อพันธุ์ครับทุกคน
พูดแม่
โอ้แน่บ่เห็น เออไทยเรา
โอ้ ถ้ามาลักนี่บ่ เอ้อ บ่เห็นแน่นอนเนาะ
เพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าเนาะ
บ่ได้ยินดอก
จะได้จะไปสอนหัวเพิ่นเลย
เพิ่นบ่ได้ยินดอก
โอ้มันมีหัวฉี่นกว่ะแพม
ให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งแหน่สอนให้เบิ่งแหน่
เอาเอ
มาถ่ายรูปบ่ซื้อดอกแม่
เออเตะ
โอ้โตโตโต
เอานี่ให้กันแล้วมาเตะกันเฉย
ประมาณสองอาทิตย์
เขาสิบ่ฮู้ว่าเฮามาหาหัว โอ้ยมันไปบ่กิน
อันนี้ไก่พอกินไปพี่เบิ่งแหน่
บ่
บ่มันยังหน่อยอยู่
มันตัวใหญ่เดะล่ะ
ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ
อันนี้สิออกแล้วนะ
อืม
บ่บ่บ่ทันพอหรอก
อันนี้เขาเนี่ยนี่
หญ้ามันเกิดน้ำ
เขา
เอาขึ้นยังไง
นี่ล่ะมันหัวอาหารไม่เอ มันจะเลยเกิดดีแหม
อืม
บ้านได้ออกขาบ้านได้พอออก
เออ
อ๋อ ต้องให้มันมีขาก่อน นี่ครับ มันสิดิ้นอยู่นี่ครับดู
ขาหลัง
เพิ่นก็แนมหาหญ้าเพิ่นไปตัว เฮ็ดอีหยังล่ะนั่นน่ะ
มีขาหลัง
ไล่นก
อ้าวแล้วสองบ่อกลางมันคือบ่เลี้ยงซั้น
โอ้โห ขี่นกแม่
เออนกมันมาลงสิล่ะเนาะก็เลยได้นั่งเฝ้า
ฮะ ไอ้บ่อกลางสองบ่อมันคือบ่เลี้ยงซั้น
คือบ่เฮ็ดหุ่นไรกะ
โอ้ฝากกับหุ่นเด้อ
แม่แพม
ฮะ
สองบ่อมันคือบ่เลี้ยง
มันบ่ทันเฮ็ดกบมันบ่ทันพอ ดีสองบอนี่เด้
อันนี้น่ะ บ่อนี้น่าจะใหญ่แล้ว
เรามานางไลนก
ส่งบ่นี่
ฮะ
เรามานางไลนก
คันซื้อคันซื้อใหญ่แล้วเราซื้อส่งบ่นี่ราคาส่งบ่นี่
แหม ราคาส่ง
ฟาดว่าขี่นก
มาถ่ายรูปบ่ซื้อดอกหญ้า
เออ เออ ขายเอาเล้าน้ำนั่นน่ะเป็นคื
นี่รุ่นนึกกันแล้วก็บ่อนั่นน้ำเขียว
ฮวกอีโมบ่
เออ ฮะ
หึ
ซ้ำฮวกอีโมบ่
ใหญ่แล้วเดะ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าแล้ว
ใหญ่กว่าแล้ว
พุ่นล่ะ ใหญ่กว่าหัวเขียนโมอยู่
มันตัวนี้
โอ้ มันดิ้นแวบๆ ตัวนี้คือจั่งตัวน้อยกว่าฝั่ง รึส่ำกัน
โอ้ยเฝ้าหัวก็ได้บ่ฮู้หัวฮอด ใหญ่ปานใดแล้ว
มาเฝ้านกให้เขาซื้อ
คือเฝ้านกซื่อๆมาสอนเบิ่ง
พอแล้วเขาไปกินเขา
น้องแยมมาเขาไปกินเขาก็ให้เฝ้านกขาเขาซื้อ
อุ้ยตกขี้ตม
เพิ่นบ่ร้อนติเพิ่นมานั่ง
โอ้ขี่นกหลายมากเลยอ่ะบ่ได้การ
ได้ไหม
นกมันลงยามคืน
ตักเลย
ให้ตักได้อยู่บ่
ไม่ตักตัวตายมันออก
อ๋อ นี่ตัวน้อยกว่า ฝั่งพู้นตัวใหญ่กว่า
ซ้ำกัน
บ่บ่ซ้ำกัน
แม่นติ
หุ่นเดียวกัน
เขาแบ่งจากตัวนี้ไปใส่นั่นซื่อ
แม่นบ่
แม่
สิหอบไปใส่นั่น
ขยาย
เกินไปฝุ่น
เอาไว้หันละสิหอบมาให้ดอก
รุ่นแล้วกันกับตัวนั้น
ตัวนี้ไม่ใช่ตายไว้นานเฉยไกลแล้วไกลแล้วไกลเด่นสมอลเล่แล้ว
มันติดท้องแหม่มันกินอันนี้แหม่จังน้อยคาบท้องมันก็ตายได้เองกินเขาเจ้าของก็ตายคาบเขาเจ้าของก็ตายแหม่
อุ้ย อุ้ย เปื้อน
ของอ่อนแอเนาะ
ตายทั้งคู่แหม่
สัตว์อ่อนแอ
เอามาอย่างลูกรักล้อตักขึ้นพอกัน